รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Green One Brazil Echo 2014 2014 Brasil Echo.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเดอะเกรียนบอลบราซิลเอ็กโค 2014
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเดอะเกรียนบอลบราซิลเอ็กโค 2014 เสียงจากแฟนบอลชาวไทยสะท้อนไกลถึงบราซิล
นี่ ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่า feedback ของรายการเราเนี่ยเป็นที่น่าปลาบปลื้มใจมาก มีคนดูเข้ามาชมในแฟนเพจของเรามากมายนะคะ ว่ารายการของเราเนี่ยทั้งมีสาระและสนุก
อ๋อเพราะว่าช่วงเล่นเกม
อันนั้นนะไม่มีสาระ แต่ที่มีสาระนะคะ คือช่วงสาระบอลโลก
โอเค
สาระบอลโลกวันนี้ เราจะมาพูดถึงประเทศเจ้าภาพที่ได้จัดฟุตบอลโลกอย่างประเทศบราซิลกันครับผมซึ่งจากประวัติการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกของบราซิลนั้น ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 2 ครับ โดยครั้งแรกจัดขึ้นเมื่อปีคริสต์ศักราช 1950 แต่เจ้าภาพอย่างบราซิลก็ต้องผิดหวังที่ไม่สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาได้สำเร็จ เมื่อต้องพลาดท่าให้กับทีมร่วมทวีปอย่างทีมจอมโหดอุรุกวัยส่งผลให้อุรุกวัยได้แชมป์สมัยที่ 2 อย่างสมศักดิ์ศรีนั่นเองครับ และในปี 2014 นี้บราซิลได้กลับมาเป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งห่างจากการเป็นเจ้าภาพครั้งแรกถึง 64 ปีนั่นเอง ครั้งนี้เราก็ต้องมาดูกันครับว่าเจ้าภาพครั้งที่ 2 ของทีมแซมบ้าจะสามารถคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 6 ของพวกเขาได้หรือไม่ เนื่องจากบราซิลนั้นเป็นแชมป์โลกมาแล้วถึง 5 สมัย โดยแชมป์สมัยแรกของพวกเขาเกิดขึ้นเมื่อปีคริสต์ศักราช 1958 โดยเป็นต้นกำเนิดของเพชฌฆาตที่มีฉายาว่าไข่มุกดำเปเล่ โดยลงเล่นให้กับทีมชาติบราซิล 113 นัด ยิงได้ 95 ประตู และเปเล่สามารถพาทีมชาติคว้าแชมป์ได้ถึง 3 ครั้งในปี 1958 1962 และ 1970 ในครั้งที่ 4 ปี 1994 ซึ่งถือว่าเป็นยุคของคาร์ลอส ดุงกาและสมัยที่ 5 ในปี 2002 แฟนบอลคงจำกันได้ว่าเป็นปีทองของเจ้าโลนทองคำโรนัลโด โดยปีนั้นเขาทำสถิติยิงได้ถึง 8 ประตู นับเป็นสถิติการยิงสูงสุดใน1ทัวร์นาเมนต์เลยทีเดียวครับ และที่เราเห็นถึงความเก่งกาจของทีมชาติบราซิลก็ไม่ใช่เพราะอะไรที่ไหนเลย เป็นเพราะคนในประเทศบราซิลนั้นชอบและรักในการเตะฟุตบอลอย่างมาก โดยจะสามารถเห็นเด็กๆเล่นฟุตบอลอยู่ตามท้องถนนทั่วไป อีกทั้งฟุตบอลยังเป็นสิ่งที่ยกฐานะของตนขึ้นในประเทศบราซิลอีกด้วยครับ จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยว่าทำไมทีมชาติบราซิลถึงมีแต่สไตล์การเล่นที่โดดเด่นกว่าใครๆ และเก่งกาจกว่าคู่แข่งอีกหลายๆทีม และเสน่ห์แห่งประเทศบราซิลกับฟุตบอลที่ขาดกันไม่ได้เลยก็คือขบวนคาร์นิวาลจัดเป็นเทศกาลรื่นเริงประจำปีของบราซิลที่ขึ้นชื่อที่สุด เพราะด้วยชุดแต่งกายของนักแสดงเครื่องประดับตกแต่งขบวนคาร์นิวาลอย่างตระการตาช่วยให้นักท่องเที่ยวนั้นตื่นตาตื่นใจกับเทศกาลนี้กันทุกปีเลยครับผม และนี่ก็เป็นสีสันบนเส้นทางของ Road to Brazil ที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้ ส่วนสัปดาห์หน้าสาระบอลโลกจะมีเรื่องอะไรมาฝากกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผม
พูดถึงประเทศบราซิลนึกถึงอะไร หิ่งห้อย จริงเหรอ
ไทยก็มีครับ ผมมั่วครับ
The เกรียนบอล บราซิลเอคโค่
ใครๆก็ใส่ wristband วีอาโซวีอาโซ wristband ทั้งหมูทั้งเห็ดเป็ดไก่ ใครๆก็ใส่ wristband เด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่ ใครๆก็ใส่ wristband wristband คุณภาพดี วีอาโซวีอาโซ wristband
พบกับสินค้าของ VRZO ได้ที่ www.vrzo.tv
เดอะเกรียนบอล บราซิลเอคโค่
ช่วง Echo Interview
กลับมาแล้ว
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Echo Interview
ช่วงนี้นะครับเราก็จะไปสัมภาษณ์ทุกๆคนเด็กเล็กลุงป้าน้าอาไร้สาระบ้างมีสาระบ้างสนุกสนุกปนๆกันไปนะครับ
เนี่ย
ถ้าวันนี้หัวข้อจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
แย่ง
พูด ก็อยากรู้แล้วไงรีบ
คุณคิดว่าฟุตบอลโลกครั้งนี้เจ้าภาพบราซิลจะได้แชมป์หรือไม่ ได้แน่นอน เพราะเทพอยู่แล้ว หรือไม่ได้หรอลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ ปีนี้บราซิลเป็นเจ้าภาพ ก็เลยอยากจะถามว่าคิดว่าปีนี้น่ะบราซิลจะได้เป็นเจ้าภาพไหม หรือว่าไม่หรอกบอลลูกกลมๆมันเดาทางยาก
ไม่ค่ะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ แค่ลูกบอลลูกเดียวอาจจะเตะไปนู่นแล้วก็โดนกลับมานี่
ชัวร์ชัวร์
เพราะอะไรครับ
เดาเอา
เดาเอาแต่ชัวร์นะ
ไม่ค่ะเพราะไม่ชอบบราซิลค่ะ ไม่ชอบบอลโลกชอบเชลซีค่ะ
เชลซีก็อังกฤษใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องเป็นค่ะ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้อะจริงปะคะแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาจะตอบแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ แต่เราเดาว่าเออได้ดีกว่า
สามพยางค์
โคตรมันเลย อะไรดี
ไม่เป็นแชมป์ค่ะ
รอยยางแรง
ไม่น่าจะได้เป็นครับ ส่วนตัวผมชอบอิตาลีครับ ตัวเนี้ยครับรถถังนะครับกาตุโซ
สามพยางค์
ไปมวยโลกครับ
น่าจะได้แน่นอน ก็มีเนย์มาร์แล้วก็ออสการ์
ได้ได้น่าจะได้ได้ตามเขา
ไอ้นี่มาด้วยกันหรือเปล่าคะ
สามพยางค์
ได้แชมป์ชัวร์
ได้แน่ๆ นักบอลหล่อ
ไม่น่าได้เป็นครับ เยอรมันน่าจะได้มากกว่า
นี่สามพยางค์
เสร็จอินซี
นี่
ได้เป็นแน่นอน ก็บราซิลเป็นเจ้าภาพ
คิดว่าน่าจะได้เพราะเชียร์อยู่แล้วด้วยครับบราซิล
นี่สามพยางค์
นายยอดมาก
แชมป์แน่นอน
ไม่ได้ครับ สเปนได้ครับผม ชอบนักเตะครับ
มีใครในใจ
ตอเลสครับ
ตอเลสแล้ว
ได้แล้วกันไม่ได้ค่ะ ชอบสเปนค่ะ
แล้วนักบอลสเปนนี่ผ่านไหมหน้าตา
น่ารักอยู่นะ น่ากินอ่ะ
น่าจะชนะครับ
คิดว่าไม่ได้ ปกติก็ไม่ได้ดูบอลเหมือนกัน
แล้วดูอะไรคะ
หนังโป๊ครับ หนังโป๊
สามพยางค์
บอลบอลบอลนะ
ชุดสวยดีครับ
สเปนแซ่บได้แชมป์แน่
ไม่ได้แชมป์ครับ
ถ้าถึงเวลาจริงบราซิลได้ทำไงครับ
เงียบครับ
แต้วแน่นอน อาจจะเล่นที่บ้านแล้วแบบอาจจะกดดันด้วย คนดูยิ่งเยอะแรงกดดันมันยิ่งเยอะอะไรเงี้ย
ทั้งกดและดันเลย
ทั้งกดทั้งดันเลย เล่นบอลเปล่าวะ
สามพยางค์
เจ้าภาพซึม
ไม่น่าจะได้นะครับ บอลมันเป็นลูกกลมๆ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ไม่ได้ก็ได้ ใครจะเป็นแชมป์ก็ได้ใครจะเป็นมาต้องบราซิล
สามพยางค์
ต้องรอลุ้นครับ
ตามสบาย
นี่มีโอกาสน่าจะได้เป็นนะครับ ด้วยฝีมือก็น่าจะโอเค ประวัติการแข่งขันเดิมน่าจะดี
คิดว่าได้ค่ะ ในใจก็เชียร์ทีมนี้อยู่แล้วด้วย
นี่ตอนที่เชียร์บราซิลเนี่ยต้องเป็นช่วงที่แบบพี่โรนัลโดอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่ไหมเขามีอาชีพเสริมนะพี่โรนัลโดอ่ะ
ทำอะไรครับ
ขูดมะพร้าวฟันเฟือสามพยางค์
พยายาม
สู้สู้สู้
ผมว่าแป้วฮะไม่ชอบบราซิลมันเซียนเกินอ่ะให้ทีมอื่นดีกว่าเอาคนไทยบ้างเอาคนไทยบ้าง
เดี๋ยวนี้ไทยก็เก่งนะ 4 ปีเจอกันเลยบอลโลกครั้งหน้า
อีกสัก28 ปีแล้ว
คูณไปให้อีก
คูณไปต้องคูณไปเยอะๆให้มาทั้งชีวิตเลยไม่เคยดูเลย
ให้โอกาส
สามพยางค์
อดบอลโลก
แน่นอนเลย
น่าจะได้แชมป์นะคะ
คิดว่าไม่ค่ะ ไม่ได้ เขาเคยได้แล้วปะ
โอ้ย
เคยครับ
ใช่ใช่
ไม่น่าจะได้แล้วอ่ะ
มันเป็นโควต้าเลยครับยังไงครับสามพยางค์
เอาให้ได้
มันไม่แน่ค่ะ ไม่ได้หรอก
แชมป์ชัวร์ๆครับ เป็นเจ้าบ้านด้วยครับ ด้วยสภาพภูมิประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ครับ ผมชอบสเปนครับ
ถ้าสมมติว่าสเปนได้ขึ้นชิงกับบราซิล
สเปนครับ
ยังไงก็สเปนนะ
10-0 ครับ ชอบตอนเลสชาบี้อิเนสตาอะไรพวกเนี้ย
ที่พูดมานี่ผู้ชายทั้งนั้นเลยนะ
ชอบผู้ชายครับ
ไม่ได้ก็เชื่อเขา
เชื่อเขาว่าชอบผู้ชาย
สามพยางค์
หนูเชื่อเขา
อ่อนมากๆครับ
โอ้โห
ไม่ได้ครับ เพราะว่าผมเชียร์สเปนครับ
น่า
ผมคิดว่าได้นะครับตัวบราซิลแล้วเขาเป็นแชมป์ในส่วนของการเล่นบอลอยู่แล้ว เขาน่าจะทำได้ดีทีเดียวครับ
ในปีนี้
ใช่ครับผม
คิดว่าไม่ได้ครับ มันก็ลูกกลมๆอะครับพี่
สามพยางค์
ลูกกลมๆครับ
นายทำได้ครับ
แชมป์ชัวร์ครับ
แชมป์ชัวร์ค่ะ
อาจจะไม่ครับเชียร์สเปนอยู่
ต้องได้ดิคะบราซิลหล่อตายต้องได้อยู่แล้วอ่ะ ก็ไม่ได้แชมป์โลกไม่เป็นไรยังไงก็ได้แชมป์ในใจเราอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วคนบราซิลที่หล่อหน้าตาดีเนี่ยต้องเป็นยังไง
ต้องล่ำๆผิวแทนๆมีซิกแพคนมใหญ่ๆสิ่งที่เธอไม่มีอ่ะ
เจ็บว่าเจ็บเจ็บเจ็บ
น่าจะได้นะเจ้าบ้านเขานี่ถิ่นเขานี่ถ้าเขาไม่ได้ก็คงต้องเอาปี๊บคลุมหัวมั้ง
อุ้ยสามพยางค์
ผิวแทนเวอร์
ไม่เชียร์
อ้าว
แน่นอน
ตามเขาค่ะตอนบอลมาชอบหลับอะค่ะ
สามพยางค์
เป็นแชมป์นะ
แชมป์แน่ นอน
น่าจะได้ครับ
น่าจะได้ค่ะตามแฟน
ตามแฟน
ไม่น่าจะได้ครับเพราะทุกคนคิดว่าเขาจะได้ไงผมเลยบอกว่าเขาไม่น่าจะได้ชอบเชียร์ลูกรองทุกคนโหในสนามแบบเชียร์เขาอย่างเดียวอะไรเงี้ยเราต้องแบบคิดต่าง
น่าจะได้นะคะเพราะว่าอาจจะมีแบบคนในทีมเอาฟันไปรับบอลอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
สามพยางค์
กินกาแฟธงชาติเขาเป็นรูปกาแฟค่ะ
กาแฟบราซิล
บราซิล
สาวสวยนะ
สามพยางค์
ให้แฟนก่อน
สเปนแชมป์
มาอ่ะ
อ้าวให้แฟนก่อนไง
อุ้ยงงจริงเลยเราเนี่ย
ได้เป็นเจ้าภาพ
ได้เป็นไม่น่าครับหมดยุคแล้วครับ
นี่งั้นยุคนี้มันยุคใครฮะ
สเปนครับ
นี่
ไม่ได้ครับแพ้ทีมชาติไทยครับ
โอ้สามพยางค์
เนม่าพุ่งครับ
ไม่น่ารอด
บราซิลแชมป์
เจ้าภาพดี
ได้เป็นครับนักฟุตบอลอย่างเงี้ยเก่งๆส่วนใหญ่จะมาอยู่ที่บราซิล
ได้เป็นแน่นอนค่ะ
สามพยางค์
เป็นแชมป์แน่ครับ
แชมป์โลกค่ะ
ไม่รู้จักฟุตบอลค่ะรู้จักแต่เมืองไทยเมืองไทยยูไนเต็ด
เมืองไทยยูไนเต็ดไม่มี
ได้แน่นอนเพราะว่าผู้ชายบราซิลหล่อค่ะ
ไม่ได้ค่ะคิดว่าสเปนได้ค่ะ
สามพยางค์
สู้ๆค่ะ
แฮวแน่นอนค่ะ
ได้
ได้ค่ะแล้วบ้านเขาด้วยน่าจะได้
พูดถึงบราซิลนึกถึงอะไรครับ
ถ้านึกถึงผู้ชายบึกๆอะไรอย่างเงี้ย
บึก
มีซิกแพคเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
แทนเขินด้วยค่ะหน้าแดง
ได้ครับผมว่าหลายประเทศนี่เตรียมพร้อมมาดีนะปีนี้มีหลายทีมที่น่าจะเข้าไปมากครับมีสเปนอาร์เจนตินาฮอลแลนด์ไทยแลนด์
ไทยแลนด์เข้าไปทำไมครับ
เข้าไปร้องโอ้
น่าจะได้เพราะว่าอะไรไม่รู้ผมก็ไม่ดูบอลไม่ดูบอล
ปกติดูอะไร
ดูการ์ตูน
การ์ตูนเรื่องอะไรคะเบนเทน
วันพีซอะ
ไม่โอตาคุ
ประมาณนั้น
ชอบเซเลอร์มูน
ใช่เอ้ยไม่ชอบผู้หญิงก็ชอบกัน
สามพยางค์
ชอบอังกฤษ
หล่อล่ำบึกค่ะ
สู้ๆครับ
แชมป์แน่ๆต้องรอดู
มันก็กึ่งๆนะอาจจะมีทีมไหนพุ่งขึ้นมากระฉูดกว่าบราซิล
ถ้าพุ่งจะโดนใบแดงนะครับสามพยางค์
ทำเต็มที่
นี่
น่าจะได้ครับชอบบราซิลครับ
ทำไมหน้าเหมือนโรนัลดินโญ่ งั้นหน้าเหมือนเนย์มาร์
ก็ยังไม่ดีใจ
หน้าเหมือนเมสซี่
เราได้ครับ
น่าจะได้ค่ะ เพราะว่าเขาเคยเป็นแชมป์มาก่อน5สมัย
พูดถึงประเทศบราซิลนึกถึงอะไร
หิ่งห้อย
หิ่งห้อยจริงเหรอ
ครับไทยก็มีครับ
ผมมั่วครับ
ไม่ได้ครับผมเชียร์อังกฤษนะเวลนี่ครับผมกินเกียนดีครับ
สมมุติว่าอังกฤษได้แชมป์จะทำอะไรเลย
ถอดเกงวิ่งรอบบ้านเต้นเลยครับ
ใจมาก
สามอย่าง
คุณเก่งมากครับ
ชอบบราซิลค่ะ
อังกฤษขอครับ
เป็นครับเชียร์มาตลอดครับ
ปีนี้บราซิลจะชิงกับประเทศไหนดี
ชิงกับใครดี
อังกฤษ
โอ้โห
ไม่น่าจะได้ครับ หรือได้ดีครับ ได้ครับ ผมคิดว่าได้ครับขึ้นได้
พักผ่อนเยอะๆนะคะ
ได้ครับ ชอบบราซิลตั้งแต่เด็ก
น่าจะได้ปกติไม่ดูบอลเหมือนกัน ดูการ์ตูน
ประมาณไหนเบนเทนชอบ
แปง
ชอบดูการ์ตูนแบบเจ้าขุนทอง
งั้นร้องเพลงเจ้าขุนทองให้ฟัง
มา
อรุณ
เบิกฟ้า
นกกาโบยบิน
ยิ้มให้แก่กันเพื่อนผมมาพี่น้องพ่อปู่ต่างรู้รักอายวะสรุปบราซิลได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เพราะเจ้าขุนทองมาแรง
ถูก
สามพยางค์
บราซิลสู้สักกำบอ
เฮ้ย
รักบราซิลครับ
เจ้าขุนทองค่ะ
พี่นางทองน่ะ
น้องพ่อปู่
และคนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะ
ก็ไม่แน่หรอกลูกกลมๆอะอะไรก็เกิดขึ้นได้
ไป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  ตรงอย่างเดียว
The Green Ball Brasil Echo The Green Ball Brasil Echo
ช่วงโก ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงโกไปดูกัน เกมแฮมสเตอร์บอลกติกาเกมแฮมสเตอร์บอลคือให้ผู้เล่นแต่ละทีมผลัดกันพาลูกบอลเข้าประตู โดยฝ่ายตั้งรับจะมีถุงมือยักษ์คอยป้องกันประตู ใน 3 นาทีทีมไหนที่สามารถทำเข้าประตู ได้มากกว่ากันก็ชนะไปเลย ส่วนทีมไหนแพ้จะต้องถูกถุงมือยักษ์ฟาดนะจ๊ะ
สรุปว่ารายการเรานี่สีสันจริงๆ คือการมันตั้งชื่อทีม
ใช่
รีบพูดดิไอ้กดไหลย้อน
มันก่อนไปหาหมอไง
ทำไมครับ
บอกว่าเป็นกรดไหลย้อนชื่อทีมกรดไหลย้อน นี่แพทย์ตั้งให้มีใบรับรองว่าการตั้งชื่อทีมเนี้ยกรดไหลย้อน
หมอบอกว่าคุณเป็นครับไม่ได้เกี่ยวกับบอลเลย
มาชื่อทีม
กรดไหลย้อน
เมื่อกี้ถ้าทีมได้ยินทีมนั้นแว่วๆชื่อกดไหลย้อน
แล้วทำไมต้องกดไหลย้อนนะ
ไม่รู้
งั้นเราชื่อทีมไออ่อน
ผมว่าอย่าเลย ผมว่าเอาย้อนไหลไม่กด ดีแหละย้อนไหลไม่กด ผมมันไม่มีทางทำอะไรเราได้หรอก
ไปมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยไป เฮ้ปาโอเคปาออก
เขายังเขาแล้ว
หนึ่งลูกแล้วมา
ดูจากตรงแล้วเนี่ยยังไงก็เข้ามันอยู่ที่เวลา
สองมือเนี่ยเราจะปัดเขาได้ยังไงในเมื่อเขาดันกันมาอย่างเงี้ย
ผมว่าเรื่องที่ตัวคน
จับคนออกแล้วเดี๋ยวผมกันลูกบอลออกมาข้างๆเองหวดคนเลยนะ กันคนออกกันคนออกกันคนออกไป กันคนออกไป เอาคนออกไปดิ ไอ้หมดเวลายัง
เห็นไหมผมนี่กองหน้า
ศูนย์หน้าเราอยู่
ไม่สะเทือนไม่สะเทือน ไม่จับ
โอ้โหเหนื่อยจุงแฮตทริกแล้ว
ไปเลย หมดเวลาแล้วเร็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 ว3 เม็ดเท่านั้น3 เม็ดเท่านั้น
ตอนนี้เขานำไปกี่ลูกแล้ว
3 ลูกนาทีละลูกอะถ้าเรายิง
นาทีเราต้องยิงได้1 ลูก
เพื่อเท่ากันก่อน
เท่ากันก่อน
ไป
ไปแล้ววะ
ไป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 
ตรงอย่างเดียว
ไป
Yes yes ผมว่ายอมแพ้ไหม
ตั้งแต่เป็นสายบุกแล้ว
มันไถมาแล้วก็ให้มันเข้าไปไหม
ว่าจะขอถอดแล้ว
สูตรใหม่ตรงปุ๊บพอจะมาเดี๋ยว
แรงเกินไปอ่ะ
ไป เฮ้ย เฮ้ยอะไร เฮ้ย เฮ้ย
ไหนเราคุยกันว่าเราจะปล่อยเขาเข้าไปแล้วทำไมคุณไปกินมีไฟเขาอะ
แล้วเมื่อกี้อะไรอ่ะนี่ไงเมื่อกี้นิ้วเลิฟอ๋อเมื่อกี้นิ้วเลิฟนิ้วเลิฟไปเอาอีก2 ลูก
ถอดให้หน่อย
ว่าไงเพื่อน
เดี๋ยวเพิ่งจะ3-0เองไอ้3 เท่าเองนะเพื่อน
เสื้อหน่อยได้ไหม
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เปลี่ยนสีอ่ะ ไป ไป ว้าว เฮ้ยมันง่าย
รับไปเลย โอ้ยปลื้มทำไมเซฟไม่ดีเลย
เดี๋ยวมีคนตาย เฮ้ย อ่ะ อีเมยบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับคุณหลวงโบยมัน โบยมัน โบยมัน หนักหนักบอกแล้วว่าห้ามเข้ามาข้างในวังเข้าใจไหม
สนุกจังเลยเกมสุดเกรียนของพวกเรา
โอ้ยอะไร
คนแรก
มดแรงสนุกดีนะคะ ได้ออกกำลังกายกันนะคะ แต่ว่าช่วงสุดท้ายตอนนี้เนี่ยมีอะไรมาอัปเดตเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้คนที่อัปเดตไม่ใช่ทับทิม
ผมเนี่ยมีเรื่องมาถามทุกคน รู้ไหมทีมชาติอะไรห่วยที่สุดในการเตะจุดโทษ
ในการเตะจุดโทษ
เรารู้เกมใช่ไหมเอ้ยคนนี้ชนะบ่อยคนนั้นได้แชมป์แต่คุณเคยรู้ไหมว่าทีมชาติไหนที่แทบจะไม่เคยชนะในการดวลจุดโทษเลย
ผมรู้ครับฮอลแลนด์เพราะผมอ่านสคริปต์มา
<laughs> แล้วฮอลแลนด์ถูกหรือเปล่า
เขาอ่านสคริปต์มานี่ครับรายละเอียดก็คือว่าสำคัญเลยเนี่ยก็บอลโลกปี 298 นั่นก็แพ้จุดโทษตกรอบไป ถ้านับในบอลยูโรปี 92 96 2000 แพ้จุดโทษหมดเลย
โอ้ย
เหมือนว่าในประเทศเขาไม่สอนยิงจุดโทษมั้ง
แต่เขาเล่นกันดีนะ
เขาเป็นตัวเต็งนะฮอลแลนด์
ตกมาตายที่การยิงจุดโทษ ก็เป็นสาระที่พวกเราไม่เคยรู้เนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราทั้ง 4 คนแล้วนะคะ กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา 13:30 น.ที่ช่อง Modern Nine TV กับรายการ The เกรียนบอล Brasil Echo 2014
วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ยก
บราซิลแอคโค
ฟาดเอ้ย
2014 2014